เมื่อเราทำบุญแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเจริญภาวนาสวดมนต์หรือการทำบุญใดๆก็ตามนะคะ ถ้าเรามีโอกาสได้กรวดน้ำนะคะ หรือได้แผ่บุญก่อนก็สามารถใช้บทนี้ในการท่องได้นะคะ อธิษฐาน อิทังปุญญพลัง ข้าพเจ้าตามด้วยชื่อของตัวเอง ขอน้อมอุทิศถวาย ผลบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญแล้วในครั้งนี้ และในทุกภพ ทุกชาติ ทุกกัป ทุกกัน ทุกอสงไขย เพื่อโมทนาพระคุณความดี พระมหาบุญบารมี ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐม จนถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมเจ้าทั้งปวง พระอรหันตเจ้าทุกๆพระองค์ พระอริยสังฆเจ้าทุกๆพระองค์ พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์ ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในทุกกัปทุกกันทุกอสงไขย ขออุทิศมหาบุญกุศลนี้ แด่พรหมเทพเทวดาทั่วสากลพิภพ เทวดาประจำตัว พระภูมิ เจ้าที่เจ้าทางที่ดูแลปกปักรักษาอาคารบ้านเรือน และสถานที่ประกอบธุรกิจการงาน การค้าของข้าพเจ้า ทั้งบิดา มารดา เอ่ยชื่อบิดาและมารดานะคะ บุพการี ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ในทุกภพทุกชาติ ทุกภพภูมิ ทุกพระองค์ ทุกท่าน เหล่าสรรพสัตว์ สรรพวิญญาณทั้งหลาย อีกทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ในทุกภพทุกชาติ ทุกภพภูมิ ทั้งที่มาส่งผลแล้วและที่กำลังจะมาส่งผล ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินมาแล้ว นับตั้งแต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ได้โปรดเมตตาโมทนาส่วนบุญกุศลนี้ เมื่อท่านทั้งหลายได้โมทนาส่วนบุญกุศลนี้แล้ว ขอจงได้เมตตาอดโทษ และให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า และขอให้ข้าพเจ้าได้พ้นไปจากปัญหาอุปสรรค วิบากเวรกรรม เรื่องร้ายต่างๆ นับตั้งแต่บัดนี้ และกรรมใดๆทั้งหลายทั้งปวงที่ใครก็ตามได้เคยล่วงเกินข้าพเจ้าไว้ ไม่ว่าจะด้วยเจตนาก็ดี หรือไม่เจตนาก็ดี ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่ว่าจะในภพนี้ชาตินี้ หรือในภพชาติใด ๆ ก็ตาม ข้าพเจ้าให้อโหสิกรรมในกรรมทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้นแก่ทุกท่าน โดยขอยกถวายเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอภัยทาน ขออานิสงส์แห่งมหาบุญกุศลนี้ ได้โปรดดลบันดาลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ทั้งบริษัทบริวารทั้งหลาย ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ถึงซึ่งมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ มีโภคทรัพย์เงินทองมากมายจนประมาณมิได้ ตามบุญกุศลที่สร้างมา ณ กาลบัดนี้โดยฉับพลันทันทีเถิด และขอคำว่าไม่มี ไม่พอ ความจน อุปสรรค โรคเวรโรคกรรมทั้งหลายทั้งปวง อย่าได้บังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ทั้งบริษัทบริวารทั้งหลายจวบจนถึงซึ่งแดนพระนิพพานเทอญ สาธุค่ะ หากเป็นการเฉพาะเจาะจงให้เอ่ยชื่อบุคคลไป เช่นนะคะ ก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ ลูกค้า คู่ค้า เจ้านาย ลูกน้อง เจ้ากรรมนายเวรที่เรารู้จักชื่อ และทุกคนที่เราปรารถนาจะเชื่อมบุญกุศลให้สามารถเอ่ยชื่อได้นะคะเราอาจจะสวดมนต์ไหว้พระก่อนอยู่บนบ้านเรา หรือว่าในขณะที่เราทำบุญอะไรอยู่ เราจะยังไม่ได้ไปที่ต้นไม้ใหญ่นะคะ เราก็กรวดน้ำผ่านภาชนะที่ ณที่เราเตรียมไปก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บพอเราเอ่ยบุญอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราก็ไปที่ต้นไม้ใหญ่เนาะแล้วก็เอามือแตะพื้นนะคะ แล้วก็กรวดน้ำลงดินอีกทีนึงนะคะ ตอนที่รดน้ำให้กล่าวในใจหรือออกเสียงก็ได้นะคะ ว่าขอให้แม่พระธรณี ท่านพญายมราช ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ได้โปรดมาเป็นสักขีพยานในการสร้างบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุค่ะ